ผู้แทนสมาคมกอล์ฟแห่งรัฐอิลลินอยส์นะครับชมรมกอล์ฟนครชิคาโกนะครับ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญคุณเข็มปัดแสงเงิน เป็นตัวแทนกล่าวคำอะไรให้กับคุณหมอพิพิธสักเล็กน้อยครับขอเรียนเชิญครับ
นมัสการท่านเจ้าคุณดรพยอมครับและพระอาจารย์ทุกรูปครับ เรียนพี่ติ๋วและครอบครัวเจียมมงคลทิพย์นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ มาพูดแทนนักกอล์ฟของชาวชิคาโกทุกท่านนะครับที่ได้เคยเป็น เพื่อนเพื่อนตีกอล์ฟมาด้วยกันกับ พี่หมอพิพิธนะครับ พี่หมอพิพิธกับส่วนตัวกับผมรู้จักกันมาก็สามสิบแปดปีแล้วนะฮะทั้งชมรมกอล์ฟเราเปิดมาสามสิบแปดปีก็พี่หมอพิพิธ เป็นหนึ่งในบุคคลที่ช่วยเราก่อตั้งชมรมกอล์ฟมาแล้วก็มีอะไรให้คำปรึกษาพวกเรามาตลอดนะฮะ แกจะเป็นคนที่ว่า ชอบคุย นะฮะแล้วก็ชอบสอน น้องๆทุกคนนะฮะเพราะนั้นเป็นอาชีพของแกเป็นอาชีพหมอเนี่ยนะฮะเหมาะสมมากกับที่เป็นนักกอล์ฟนะฮะอาชีพหมอนี่ก็จะได้เจอคนที่ว่า หลายชีพ หลายอาชีพหลายเพศหลายพันธุ์แล้วก็ได้คุยได้อะไร
กราบนมัสการพระคุณ ทุกๆรูป ผมในนามของไทฟ้า ซึ่งบางคนอาจจะไม่ทราบว่าไทฟ้านี้คืออะไร ไทฟ้าเราก็มาจากไทย Illinois Friendship Alliance นะครับ และเธอย่อว่าไทฟ้าเป็นชมรมเล็กๆแต่ว่าสมาชิกของเรามาจากนายกสมาคมทุกสมาคม นะฮะก็ฝากไว้แค่นี้แล้วก็
นมัสการท่านเจ้าคุณพระวรยานวิเทศ และก็ พระคุณเจ้าทุกรูปครับ แล้วก็ พี่วิไลแล้วก็ตระกูลเจียมมงคลทิพย์และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ในนามของสมาคมอีสานนะฮะผม ขอแสดงความเสียใจกับ ตระกูล เจียมมงคลทิพย์นะฮะที่สูญเสีย อันยิ่งใหญ่ของตระกูลไปนะฮะ ในนาม สมาคมนะฮะ พี่พิพิธและก็พี่วิไลนี่ให้ความอนุเคราะห์ สนับสนุนสมาคมอีสานมาตลอดนะฮะไม่ว่าจะเอาอะไรจะเรียกยังไงนะฮะพี่พิพิธกับพี่วิไลไม่เคยขาดนะฮะแล้วก็ให้การสนับสนุนสมาคมมาตลอดนะฮะ
จริงๆแล้วคุณพ่อเคยขอลีน่าว่าฝึกออวี่ร้องเพลงเก็บตะวันได้ไหมของอิทธิพลางกูล แต่ว่าด้วยด้วยความที่ออบบี้เองก็ไม่สันทัดภาษาไทยมากขนาดที่จะจำทุกอย่างได้ หนูต้องใช้เวลาในการฝึกแต่มัน พ่อก็มารีบไปก่อนที่หนูจะฝึกเสร็จนะคะ แต่วันนี้ออบบี้เขาร้องเพลงฝรั่งนะคะ เพลง Fly Me to the Moon นะคะ เป็นเพลงเป็นเพลงสุดท้ายที่พ่อที่โทษค่ะหนูบอกน้ำตาตื้น เป็นเพลงสุดท้ายที่ ที่ออบบี้เขาร้องให้พ่อฟัง ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็คงเป็นรอยยิ้มสุดท้ายที่หนูเห็น เขา เขาให้ออบบี้อะค่ะ หนูให้ลูกร้องเลยแล้วกันค่ะ
So I am going to sing the same song that I sung to my grandpa when he was in the hospital. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, do, do. Do, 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 do. Do, do, do. Fill my heart with song forever.
วาส ดอกเตอร์พยอม และภิกษุ สงฆ์ทุกรูป ผมจากเมืองไทยมาตอนอายุยี่สิบห้าพร้อมกับเพื่อนๆที่อยู่ทั้งที่นี่รวมทั้งหมอวิรัตหมอโกสิทธิ์ เพราะเรามาเกือบหมดนะเพราะว่า พวกหมอจบใหม่ส่วนมากก็สอบเทียบมาได้ มาถึงที่นี่จุลายเจ็ดสิบ ก็ได้เจอพี่พิษ ก็ พี่ก็ ใจดีนะพาพวกเราไปเลี้ยงไอศกรีมไอศกรีมหลายทีนะครับ แล้วก็ แนะนำ เรื่องการเรียนต่อหรือว่าเรื่องขอ recommendation สามเอ่อสามปีต่อมา ก็ พยายามสมัครไปเรียน Allergy แต่ก็ไม่มีที่ไหนเปิดนะฮะ จนวันหนึ่ง Allergy Fellow ของ Medical Research ลาออกไปหนึ่งคน เพื่อมีตำแหน่งว่าง แต่ก็มีคนสมัครเยอะ แต่ ก็ยังไม่รู้จนกระทั่ง หมอที่เป็นหัวหน้าที่ เซนลุก บอกมาว่าเขาเป็นเพื่อนกับ หมอที่เป็นหัวหน้า allergist allergy ที่ Medical Research เขาจะพูดให้ก็เลยได้เข้าไปอยู่ แต่ว่าหมอที่เป็นหัวหน้านั้น รู้สึกสนิทกับพี่พิพิธคงพี่พิพิธคงจะมีส่วนทำให้ได้เข้าไปอยู่ เป็น fellow ตอนที่อยู่ fellow
ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจ ต่อครอบครัวของพี่พิพิธ พี่ติ๋ว ลูกๆและหลานๆผมรู้จักพี่พิพิธตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าเก้า ห้าสิบห้าปีแล้วครับ ผมและพี่พิษเคยเล่น บาสเกตบอลทีมเดียวกันสมัยเรียนแพทย์ พี่พิษจะขอเป็นเซนเตอร์และผู้นำตลอดเลยครับ ก่อนที่ผมจะมาสหรัฐ พี่พิษก็เป็นผู้หนึ่งที่มี ส่วนแนะนำให้ผมมาอยู่ที่ชิคาโกในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด และเราก็อยู่ที่ชิคาโกด้วยกันโดยไม่ได้ย้ายไปไหนเลย และพบกันเป็นระยะระยะเกือบทุกเดือนไปทานข้าวข้างนอกครับ พี่ให้การแนะนำ และสนับสนุนผมมาตลอด ตอนเข้าโรงพยาบาลครั้งสุดท้าย ผมก็ไปเยี่ยมพี่พิพิธ อาการดีขึ้นครับ แต่ใจหายเมื่อทราบว่าพี่พิษจากพวกเราไป พี่ไปอย่างสงบ ขอให้ดวงวิญญาณ
เราขอ คำไว้อาลัยเป็นการส่วนตัวและของเพื่อนแพทย์รุ่นที่สอง ก่อนอื่นขอจะ ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัว